ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแบบว่าจะสุดทางแล้วนะ คิดว่าคันนี้หมดไปกี่ใบเทา ลองคอมเมนต์ดูนะฮะ ถ้าคิดว่ามันแพงนะ ก็ลองซื้อรถมาแบบเดิมๆนะ เดิมๆมา แล้วก็ลองมา เนี่ยแต่งแบบนี้ดู เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่ยัดเข้าไปในรถคันนี้นะครับ เดิมๆก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเดิมๆก่อนเลยนี่ที่ที่ที่ไม่ทำอะไรเนี่ยนะ ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เดิม แต่ข้างในเนี่ยเปลี่ยนใหม่เอาเรื่องเครื่องยนต์ก่อนเลยนะ เครื่องยนต์นี่เปลี่ยนชุดโซ่เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกลูกกลิ้งโซ่ราวลิ้นนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็แผ่นกดคลัตช์เป็นของแต่ง นอกนั้นเดิมสนิท
ของเหลวถ่ายให้หมด
เปลี่ยนแล้ว
อืม
Shell เอ เอ็กซ์ เซเว่น
โอ้โห ของเชล
ใช่
โอ้โห มียี่ห้อ
มียี่ห้อมียี่ห้อ ไม่ใช่เปลี่ยนของแบบกะโหลกกะลาสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยหลักร้อยอยู่หลักร้อยอยู่
เออ
น้ำมันเครื่องหลักร้อยอยู่ เอ เอ็กซ์ เซเว่น ลองไปเช็คราคาดูก็ได้กันอ่ะประมาณนี้ <coughs> มาดูชุดหน้าทีเนี้ยเรื่องเครื่องเราเราไปแค่สั้นๆพอนะเอาชุดหน้าก่อนเลย ชุดจอไม้นะของเดิมนะ ชุดจอไม้ของเดิมนะฮะแต่ครอบจอไม้เบิกศูนย์แท้
บอกเลยว่าใหม่จัดจัด
อืมอันไหนแท้บอกแท้ อันไหนบอกไม่แท้ก็เออใหม่แค่นั้นเองนะฮะชุดสีใหม่แน่นอนฮะสีขาวโรงงานมีไหมมีแต่มันจะไม่มีบางชิ้นเนี่ยของเดิมก็จะเป็นชิ้นดำถ้าเป็นเบิกแท้ชิ้นดำถ้าเป็นเบิกแท้อ่ะให้ฟังอย่างนี้นะอันนี้คือชุดสี เอ บี เอส นะชุดชุดชุดสี เอ บี เอส ที่เห็นสีขาวทั้งหมดเป็นชุดสี เอ บี เอส อย่าไปพูดเลยว่าของเทียมหรือของแท้อย่าไปคิดตรงนั้นนะอย่าไปคิดตรงนั้นเอาง่ายๆถ้ามึงถ้ามึงเจอสีที่ถูกใจแต่มันไม่มีของแท้เบิกศูนย์ต้องทำไงครับนายจะเอาชุดสีเดิมไปทำสีโอ้โหเปลืองใช่ไหมล่ะถูกไหม
ใช่ เบิกใหม่ไปเลย
เออเบิกใหม่มันก็ไปกี่ตังค์สองพันกว่า
อืม
เออมีค่าเท่ากันนะฮะประหยัดกว่าด้วยซ้ำถ้าเกิดเอาชุดสีเดิมโรงงานไปทำสีเอาดิเอาไปทำที
เออ
เออแพงทำไหมล่ะก็ไม่ทำใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ซื้อชุดสีที่มันมีแบบสำเร็จอยู่แล้วเข้าใจไหมเออเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเรื่องชุดสีอย่าไปแยกออกว่ามันเป็นแท้เทียมเอาเป็นว่ามันมันก็เป็นงานพลาสติกเหมือนกันนี่แหละแค่ว่าแบรนด์ไหนจะเข้ารูปดีไม่เข้ารูปดี
เออ
แค่นั้นเอง
แต่คนภายนอกมองมา โอ้เห็นขนาดนี้
เอา
รถใหม่จบ
จานกูอยากให้มึงดูตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวจะหาว่าไหมสีไม่ใหม่ยังไม่ได้ล้างนะมึงดูค่าแป้งยังอยู่เลย
ของดี
เออ
การขนส่งมาเขาใส่แป้งกันกันมันขูดกันเป็นรอยขนแมว
ค่าแป้งยังดีเลย ใช่ ใช่ถูกต้องเลยครับพี่ปอครับงั้นแล้วอ่ะทีนี้อ่ะชุดหัวชุดสีประมาณนี้สวิตช์นี่ก็ใหม่นะสวิตช์ใหม่นะอ่าอย่าไปแยกแท้เทียมอืมเอาเป็นว่าใหม่กับแท้แค่นั้นพอนะปลอกแฮนด์เบิกแท้น็อตเลดอย่าไปอิงแบรนด์มากนะฮะอย่านี่นี่นี่
เออ
Can I get a
น็อตเลสเนี่ยอย่าไปอย่าไปอิงแบรนด์มากนี่ต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะ มันจะแพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแบรนด์ อย่าลืมคุณภาพ อันนี้เราใส่ของคุณภาพเข้าไปนะน็อตเนี่ย
อืม
เฮงสกูไทยแลนด์ทั้งคัน
อืม
อืม ของคุณภาพแต่ราคาเนี่ยไม่ได้ตึงมากสามารถจับต้องได้ใช่จริงๆมันจับต้องได้มันเป็นอะไรทั่วไป ก็ใช่ มันเป็นอะไรทั่วไปจริงๆเว้ย มึงจะไปหาอะไรแบบในตำนานมาใส่รถมึงเหรอแล้วมึงก็ปล่อยในไปไปไปแบบราคานี่เหรอมันเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้ใช่มันเป็นอะไรทั่วไป ใครก็ซื้อได้ก็จริงเออก็ไม่เถียงนะฮะนี่อันนี้เดิมสนิทเลย ของเดิมที่มากับรถไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ใช่ว่ารถชนมาอะไรเนี่ย
เนอะ ไม่มี ไม่มีไม่มีเราเช็คแล้ว เดิมจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยที่เดิมจริงๆนะจะมีเอ่อโคมไฟหน้าชุดไฟหน้าตัวนี้
เดิม อืม อ่า
แล้วก็ไฟท้าย แล้วก็โครงเครื่อง น็อตยึดเครื่อง อ่าใช่แล้วก็น็อตเดิมอีกเล็กน้อย แต่ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าที่เป็นภายนอก น็อตเลสแทบจะทุกจุด ผมไม่บอกว่าทุกจุดนะแทบจะทุกจุด มาต่อกันนะฮะอ่ะให้ดูเห็นไหม นี่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงฝันละใกล้ละเดี๋ยวยังมีเติมอีกไอ้น้องใจเย็นๆใครที่ยังไม่มีรถขี่ไปเรียนนะไอ้น้อง
โอ้โห บอกเลย
คันนี้มึงแอคหล่อได้เลย
ใหม่ เพื่อนเพื่อนต้องท้วงแล้วโอ้โหรถใหม่ว่ะ
อืม เออสำหรับใครที่คิดว่ามันมันแพงนะ มึงก็ไปซื้อรถมือสองที่เขาปล่อยต่อ อันนี้ไม่ใช่รถมือสองเอ้ยใช่เออมันใช่มันมันมันเออมันเป็นรถมือสองแต่เราทำใหม่ไง
แล้ว เขาดูแลไม่ถึงไงพี่บิว
เออ
อันนี้เราคือเราดูคลิปตั้งแต่แรกเรารู้เลยว่าพี่บิวทำดูแลถึง
อืม
เออ
คือคือที่ที่มึงต้องซื้อรถปั้นนะคือมึงจะได้ของสด
ของใหม่
แทบจะสดทุกอย่าง ยกเว้นแค่เครื่องแค่นั้นเองเพราะว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์มือสองเอามาปั้นใหม่
เออ
นะ
มันเป็นโปรเจกต์เรานี่แหละโปรเจกต์โปรเจกต์ช่องเรา
เออ เออ คือ คันนี้นะเอาตรงนะ ไม่ได้อะไรเลยนะเอาแค่คลิป
จริง
ขาดทุนยับ
ได้แค่คลิปมาลงช่อง
เออขาดทุนยับ
เออที่เราตั้งใจมาใช่ไหม
ใช่รถมาก็หมื่นกว่าแล้วของแต่งก็ลองลองไล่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 ดูนะ น็อตเลสทั้งคันชุดแข้งอีก เอามึงดูเอามึงดูเอาแล้วมึงก็ลองไปบวกดู อ่ะว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่อย่างที่พูดไปเมื่อต้นคลิปลองคอมเมนต์ดูว่ามันหมดไปกี่ใบเทา ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะมามาต่อกันชุดหน้านี่ กระบอกโช้คกึ่งตัดแกน สองจุดห้า นิ้วยกแกนเพิ่มอีกน่าจะประมาณหนึ่งนิ้ว ตัดบังโคลนให้เรียบร้อยงานเนียนกิฟให้ดู เห็นไหม เนี่ย เอาเนียนไม่เนียนอ่ะดู ก็ตัดสินใจเอาแล้วกันว่าเนียนหรือไม่เนียนก็ขอไม่พูดก็แล้วกันว่าเนียนไหมเอ้ยตอบไปแล้วนี่หว่าเอ้ยตายแล้วขิงอ่ะน้องๆอืมก็มันเนียนจริงๆ
อืม
เออมาชุดหน้า นี่
เฮงสกู
นี่ เอาเป็นว่าถ้า ถ้ากี่ใบเทาเนี่ย มึงคิดว่า ราคาที่มึงนึกได้เนี่ย เขาจะให้น็อตเลสมึงเยอะขนาดนี้ไหม อืม มึงคิดดูเขาใช้น็อตเลสมึงเยอะขนาดนี้ไหมครอบครอบบูทเอ้ยครอบครอบเอ่อครอบครอบเพา ก็จะเป็นมีเนียมนะไม่ใช่เลสตัวนี้เป็นมีเนียมอันนี้ก็ทั่วไป อะไรทั่วไปนี่ไม่แพงบอกเลยว่าอะไรแต่ละอย่างในคันนี้ไม่มีของแพง เออแต่ มันมีเยอะ แค่นั้นเองชุดล้อก็ไม่แพงนะอาจารย์จริง ชุดล้อไม่แพง แต่คุณภาพ ชาร์กสปีด
ดู ใหม่ขนาดนี้
ก็จะเป็นในเกรดของฟ a ลคอนเป็นน้องของเอสตอง นะน้องเล็กของเอสตองเอ้ยแล้วทำไมพี่ไม่ใส่เอสตองผมว่าราคานี้น่าจะใส่เอสตองนะเอาก็
อืม
มึงลองไปซื้อรถแล้วมึงลองปั้นแบบกูดูเนี่ย แค่นั้นเอง แล้วมึงก็ไปไล่เรียงราคามานะมึง list รายการมาแล้วมึงก็มาบอกกูพี่ผมปั้นเสร็จแล้วนะพี่
อืม
เออพี่แม่งหมดเยอะจริงเดี๋ยวมึงจะได้พูดคำนี้เสียดายเราไม่ได้ทำ timelapse ตอนประกอบเข้าไปเนาะ
อืม
แต่มันมี timelapse ที่ว่ามันถอดออกโอ้โหมันใช้เวลานานมากคันนี้น่าจะซื้อน่าจะตอนเดือนไหนวะอาจารย์ปลายมกราหรือเปล่าวะโอ้โห มกรากุมภามีนาเมษา สามเดือน
สามเดือน
นะล้อเป็น หนึ่งจุดสอง ยางห้าสิบร้อยนะฮะถามว่าเอ้ยพี่ทำไมมึงไม่ใส่สี่ห้าเก้าสิบให้กูอ่ะคือ เอารถใช้งานครับน้องๆรถใช้งานฮะยางไม่ต้องเล็กมากนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ balance กับตัวรถนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูแบบเต็มคันอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูเจาะๆก่อนดุม สี powder coat นะฮะดุมสี powder coat นะฮะมามาดูฝั่งนี้พี่ปอสลับกัน จานเบรกก็จะเป็น จานเจาะเฮ้ยจานทั่วไป น็อตเลดมีให้
อืม
เอออุ้ยตายแล้วน็อตยึดปั๊มก็เลดว่ะ
เลทหมดเลยว่ะ
อุ้ย อุ้ยตายแล้วปั๊มก็จะเป็นนิชชินบ้านทุ่ม สายเบรกแต่งนะฮะทั่วไป
สายถัก
เออของทั่วไปจานของทั่วไปนะฮะแต่ก็ยังดีกว่าของเดิมเพราะมันคือของแต่ง
อืม
you know man อ่ากองเหรียญสั้นมีให้ตัวหนึ่ง นะฮะเสียดายคลิปนี้อาจจะไม่ได้ฟังเสียงนะเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรนะฮะ เรื่องท่อ มันมีคนคอมเมนต์ ถ้าราคานี้มึงไม่ให้ท่อกู กูกูไม่เอา คือไม่ใช่ว่าไม่ให้ท่อนะแต่ฟังดีๆนะ อาจจะไม่ได้ท่อเลสใบนั้นไปแต่อาจจะใส่ท่อใบใหม่ให้แต่เอาไปเอามาเอาท่อเลสไปด้วยเลย เป็นท่อเลสสเต็ปห้าเจ็ดของน้องมะลิที่ยิงเลเซอร์โคตรเอาฟอร์น้องมะลิ
โคตร rare item บอกเลย
เออก็มีใบเดียวอ่ะ
เออจริง
เป็นเลสยิงทรายนะครับอันนั้นก็จะเอาไปให้ด้วยนะครับชุดเบ้ากุญแจ ใหม่
ใหม่เลยดูดิสีสีอันนี้มันยัง
ใหม่นะ
ใหม่อยู่เลยเนี่ย
ใหม่นะจาน
อืม
เบิกให้ใหม่นะเนี่ย เบิกให้ใหม่นะเนี่ยน็อตเลสมึงดูดิกูยัดเข้าไปเนี่ย เนี่ย
เจอหมดเลยว่ะ
แต่ต้องขออภัยอย่างหนึ่งนะครับขนส่ง ช่วยมากจะมีเล็กน้อยครับที่มีตำหนิ อันนี้ผมบอกเลยนะไม่หมกเม็ดเลย ไม่โมงเม็ดนะอาจารย์
นิดนึง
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 ผมก็เลยเออเอา
เสียดายอยู่นะ
ไม่เป็นไรเอาท่อไปนะ
อืม
มาดูแข้ง ครอบแข้ง สี powder coat หยอดแดงนะครับเป็นสีดำ powder coat นะไม่ใช่สี ทู เค นะ สี powder coat นะฮะมันก็จะทนกับเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำมันเนาะเออน้ำมันประมาณนี้พักเท้ายางเบิกใหม่อันนี้เบิกใหม่อันนี้เป็นเบิกแท้นะแต่อันนี้จำไม่ได้ว่าแท้ไหมนะอันนี้จำไม่ได้ขาตั้งก็จะเป็นชุบอันนี้เบิกใหม่เบิกใหม่นะครับเห็นไหมโครง นี่คือสภาพโครงนะ
มอกยังอยู่นะ
ใช่อันนี้ไม่ทำสีนะครับเป็นสีเดิมเลยก็สภาพเป็นแบบนี้อันนี้ก็น็อตเดิมที่มากับรถอันนี้คือเต็มที่กับมันแล้วนะฮะเต็มที่กับมันแล้วไม่เป็นไรอย่าไปมองจุดนี้มันเป็นจุดที่แทบจะไม่ได้มองให้มองโดยรวม คือเนี่ย ยังมีรอยยังไม่ได้ล้างนะเนี่ย
อันนี้ฝุ่นเฉยๆนะไม่ไม่ใช่รอยขูดนะ
เออ ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวมึงรอให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนอยากให้ติดตามคันนี้นะครับอยากให้ติดตามคันนี้มาต่อกันอันนี้ powder coat จานกูยัดน็อตเหล็กเข้าไปอีกอะ
ทั้งทั้งสองตัวสองฝั่งเลยไหม
สองฝั่งที่พักเท้ายังไม่ได้ใส่ นะพักเท้าก็เบิกศูนย์แท้มา
แต่ว่ามี
มีมีมีดิมีดิ
มีไม่ได้ใส่เราไม่เสร็จอ่ะ
มี มีมียังไม่หมดยังไม่หมดนี่นี่นี่น็อตเลด
เออ
เพาอาร์มมาต่อข้างหลัง โชคโอ้โหสภาพนี้พี่น่าจะใส่แก๊สซี่ กูบอกมึงแล้วมึงลองไปซื้อรถแล้วมึงปั้นแบบกูแล้วมึงไปใส่โชคแก๊สซี่ล้อเอสตอง
แค่นี้กูไม่รู้จะเข้าเนื้อขนาดไหนแล้วเนี่ย เข้าจนจะทะลุแล้วเนี่ย
เออถ้ามึงอยากรู้จริงอ่ะ
<laughs> เออ
มึงลองทำแบบกูเอาให้เหมือน นะเอาให้เหมือนทุกรายการแต่ว่าแพงกว่าก็คือชุดล้อกับโชคก็ได้แล้วมึงก็ไปบวกราคาไหมกูว่ามึงจบไปเท่าไหร่นะครับโอ้พี่สภาพนี้ไปซื้อบังลมดีกว่าตึงๆก็ไปซื้อดิไม่มีใครห้าม
เออ
เฮ้ยแต่นั้นมันรถมือสองนะ ใช่แต่นี้ก็รถมือสองแต่ปั้นใหม่ไงจาน มันต่างกันแต่ราคาตลาดของผมเนี่ยคือผมยัด
ไม่
ผมยัดไปหลาย ไปหลายกว่านะมากกว่านะ สิ่งที่ผมยัดลงไปนะ ผมบอกเลยว่ามึงไปหามาเหอะ ที่เขายัดมาแบบเนี้ย ไม่มีกูบอกเลยไม่มี
จุด จุดประสงค์เราอ่ะเราจะมามาทำคลิป
ใช่
เออ
ใช่ทำคลิป แล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อคันนี้ไปนะถ้าไม่ไกลมากผมก็จะขับรถไปส่งเอง เออ
จอดหน้าบ้านเลย
ใช่ใช่ถ้าไม่ไกลมากนะอืมเอกสารมีนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น powder coat เหมือนกันไปแบบเร็วๆมือลิงขาตรงดึงเบรกดึงดัมก็จะเป็นเลด นะครับนะ อู้ก็ประมาณนี้นะฮะชุดล้อก็เหมือนกัน หนึ่งจุดสอง ห้าสิบร้อยเหมือนกันเลย
บอละบอ
เบาะก็จะเป็นเบาะเบาะปลาทั่วไปเอางี้เบาะปลาทั่วไป ไม่ต้องอิงแบนมากนะฮะแล้วก็ไฟท้ายข้อเปลี่ยนใหม่นะครับไอ้เจยแล้วอูจานขิงนิดนึงได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเขายังใส่น็อตให้
เอ อ บ้าบอคอให้พ่อ น็อตเลดอย่างที่บอกแทบจะทุกจุดนะมาดูฝั่งท้ายต่อนะก่อนจะปิดคลิปนะฮะมาดูฝั่งซ้ายต่ออีกนิดนึงจาน นี่ ชุดโซเตอร์ไม่ต้องห่วง กูเปลี่ยนใหม่ เออโซเตอร์เปลี่ยนใหม่นะมึงดูสภาพนะ เอากูแกะมาให้ดูก็ได้
โอ้
ใหม่นะ
ของใหม่ว่ะ
ใหม่นะ
ของใหม่เว้ย
โซ่เป็นโซ่เขาเรียกอะไรนะโซ่สแตนเลสเหรอโซ่เงาอะ โอซากิโอซากิเออไม่ใช่ใส่โซ่ดำขี้กระปุกดักนะไม่ใช่นะนี่คันเกียร์อันนี้เป็นสี powder coat นะโอเคประมาณนี้นะครับเอาทีนี้เดี๋ยวดูทรงรถปอมันเห็นเต็มคันปะวะ อุ้ย
โอ้ย
แรงมาหน่อยขออภัย ก็รถมันแรง เอา
เต็มคันเต็มคัน
อันนี้เบรกหน้านะจ๊ะ เต็มคันนะจ๊ะอ่ะนั่งขี่
เฮ้ยเบรกหน้าเบรกหน้าใหม่ดิข่มหน้าข่มหน้าเออ
มีระยะยุบนะจ๊ะ
มีมี
ข้างหลัง
มันมี
อ่าโอเคประมาณนี้เบรกหลังก็เบรกได้นะ
โอเคประมาณนี้
ขาตั้ง
เฮ้ยหรือว่าเราต้องยกล้อให้ดูเลยวะหรือไงวะ
ที่ไม่ จานมันไม่มีท่อ
เอาเออว่ะ
อืม เดี๋ยวคลิปหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์มาเจอกันอีกทีหนึ่ง ก่อนปิดคลิปอย่างที่บอกอย่าลืมคอมเมนต์หมดไปกี่แปดเทาใครตอบถูกไม่มีอะไรให้หรอก <laughs> กูไปแล้วแค่นี้แหละกดไลค์กดแชร์กูด้วยอย่าลืมอุดหนุนสติ๊กเกอร์โคตรเอา Racing นะฮะที่ TikTok Shop นะครับผมโคตรเอา Racing แล้วก็เพจโคตรเอา Racing Shop นะครับฝากเอาด้วยแค่นี้แหละสวัสดีไปแล้วกู
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก